แฟนๆ ร่วมอาลัยส่งกำลังใจให้ซันนี่สุวรรณเมธานนท์สูญเสียคุณแม่สุดที่รัก ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อพระเอกมาดนิ่งขวัญใจมหาชนอย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์ได้สูญเสียคุณแม่สุดที่รัก โดยมีรายงานข่าวว่าท่านได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว โดยล่าสุดเพจข่าวชื่อดังเจมอยร้อยแปดได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเผยภาพซันนี่กับคุณแม่ ซึ่งเจ้าตัวได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในโซเชียล เป็นภาพอาลัยเพื่อแสดงความอาลัยและเคารพต่อท่าน โดยทางเพจดังเผยข้อมูลระบุว่า ซันนี่สุวรรณเมธานนท์สูญเสียคุณแม่ และโพสต์ภาพนี้ไว้อาลัยถึงท่าน ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ และหลังจากเพจข่าวดังเจมอยร้อยแปดเผยโพสต์ออกไป ว่าซันนี่สุวรรณเมธานนท์ได้สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก ท่ามกลางแฟนคลับต่างร่วมแสดงความเสียใจ ต่อข่าวการสูญเสียคุณแม่ของซันนี่สุวรรณเมธานนท์กันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ